สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาแสดงละครเรื่อง
วันสงกรานต์ค่ะ ฉบับย่อ
กลุ่มพวกเราชื่ออะไรนะ
เสียขวัญค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิขวัญเสียค่ะ
ขวัญเสียค่ะ
ขอเชิญรับชมรับฟังและรับประทานเอ้ยไม่ใช่สิวะ
รับดูได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อต้นพัดกันมีเศรษฐีคนหนึ่ง มั่งมีทรัพย์มาก แต่ไม่มีบุตร บ้านอยู่ใกล้กับนักเลงสุรา ซึ่งนักเลงสุรานั้นมีบุตรสองคน ที่ผิวเนื้อดุจดั่งทอง วันหนึ่ง นักเลงสุรานั้นเข้าไปในบ้านของเศรษฐีผู้นั้น ก๊อกก๊อกก๊อก
เงียบ
แล้วด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายต่างๆนานา เศรษฐีเมื่อได้ฟังแล้วจึงถามว่า
พวกเจ้าพูดหยาบคายดูหมิ่น เราผู้เป็นเศรษฐีเพราะเหตุใด
เศรษฐี พวกนักเลงสุราจึงตอบว่า
ท่านมีสมบัติมากมายแต่หามีบุตรไม่เมื่อท่านตายไปสมบัติก็จะอันตรธานหายหดหาประโยชน์มิได้ เพราะขาดทายาทผู้ปกครองข้าพเจ้ามีบุตรถึงสองคนอีกทั้งรูปร่างงดงามเสียด้วยข้าพเจ้าจึงดีกว่าท่าน
เศรษฐีเมื่อได้ฟังอย่างนั้นจึงเห็นว่าจริงด้วย จึงเกิดความละอายต่อนักเลงสุรายิ่งนัก อยากนึกใคร่อยากได้บุตรบ้าง จากนั้นจึงได้ทำการบวงสรวงขอพรพระอาทิตย์และพระจันทร์ตามจิตอธิษฐานเพื่อขอพรให้มีบุตร เมื่ออยู่ถึง3 ปีก็มีได้มีบุตรตามที่ปรารถนา เมื่อขอบุตรจากพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ได้ตามดั่งที่ปรารถนาอยู่มาวันหนึ่ง เมื่อถึง ฤดูกิมหันจิตมาเดือน 5 โลกสมมุติว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ผู้คนทั้งหลายต่างพากัน เส้นวันนักขัตฤกษ์อันเป็นการรื่นเริงขึ้นปีใหม่ไทย ขณะนั้นเศรษฐีจึงพาข้าทาสบริวารไปยังต้นไทรริมน้ำ อันเป็นที่อยู่แห่งปักษีชาติทั้งหลาย เอาข้าวสารซาวน้ำ7 ครั้งแล้วหุงบูชารุกขพระไทร รุกขพระไทรเหาะไปขอบุตรกับพระอินทร์ให้กับเศรษฐี ต่อมาพระอินทร์จึงให้ธรรมบาลเทวบุตรลงไป ปฏิสนธิในครรภ์ของภรรยาผู้เป็นเศรษฐี หลังจากนั้นภรรยาเศรษฐีก็ได้คลอดบุตรจึงขนานนามว่า
เบ่งเลย
ธรรมบาลเทวบุตรธรรมบาล กุมาร แล้ว ปลูกปราสาทขึ้นใต้ ต้นไทร ริมสระฝั่งแม่น้ำครั้นเมื่อกุมารเจริญขึ้นได้เรียนรู้ภาษานก ได้เรียนรู้ภาษานกและเรียนจบไตรเพทเมื่ออายุได้8 ขวบอีกทั้งยังได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆแก่มนุษย์ชาวชมพูทวีปทั้งปวงซึ่งขณะนั้นโลกทั้งหลายนับถือท้าวมหาพรหมมีกบิลพรหมองค์หนึ่งได้แสดงมงคลการแก่มนุษย์ทั้งปวง เมื่อ ทั้งปวงเมื่อกบิลพรหมได้แจ้งเหตุที่ธรรมากุมารเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นที่นับถือของชาวโลกทั้งหลายจึงได้ลงมาถามปัญหาแก่ธรรมกุมารสามข้อดังความว่า เวลาเช้าสิริ คือราศีอยู่ที่ไหนเวลาเที่ยงสิริคือราศีอยู่ที่ไหนเวลาเย็นสิริคือราศีอยู่ที่ไหนแล้วท้าวกบิลพรหมได้ให้สัญญาว่าถ้าท่านแก้ปัญหาสามข้อนี้ได้เราจะตัดศีรษะมาบูชาท่านถ้าท่านแก้ไม่ได้เราจะตัดศีรษะของท่านเสีย ธรรมากุมารรับสัญญา แต่ผัดแก้ปัญญาไปได้เจ็ดท้าวกบิลพรหมก็กลับไปยังพรหมโลก ฝ่ายธรรมบาลกุมารพิจารณาปัญหานั้นล่วงไปได้หกแล้ว แต่ยังไม่เห็นอุบายที่จะตอบปัญหาได้ จึงคิดว่าพรุ่งนี้เราหาต้องการไม่จำจะหนีไปซุกซ่อนตนเสียดีกว่า เมื่อคิดแล้วก็ลงจากปราสาทออกเที่ยวนอนที่ต้นตาลสองต้น ซึ่งมีนกอินทรีตัวผัวเมียทำรังอยู่บนต้นตาลนั้น ในขณะที่ธรรมบาลกุมารนอนอยู่ใต้ต้นตาลนั้น พลางได้ยินเสียงนางนกอินทรีถามผัวว่า พรุ่งนี้เราไปหาอาหารที่ไหน นกอินทรีตัวผู้จึงตอบว่า พรุ่งนี้ครบ7 วันที่ท้าวกบิลพรหมถามปัญหาแก่ธรรมบาลกุมาร แต่หากธรรมบาลกุมารแก้ไม่ได้ท้าวกบิลพรหมก็จะตัดศีรษะเสียตามสัญญา เราทั้งสองได้กินเนื้อมนุษย์ คือธรรมบาลกุมารเป็นอาหาร นางนก อินทรีจึงถามว่าท่านรู้ปัญหาหรือ ผู้ผัวตอบว่า แล้วก็เล่าให้นางนกอินทรีฟังตั้งแต่ต้นจนปลาย เวลาเช้า ราศีอยู่ที่หน้า เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่อก เวลาเย็นราศีอยู่ที่เท้า ธรรมบาลกุมารที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ได้ยินการสนทนาของทั้งสอง ก็จำได้จึงมีความโสมนัสปิติยินดีเป็นอันมาก จึงเดินทางกลับมาที่ปราสาทของตน ครั้นถึงวาระเป็นคำลบ7 วัน ตามสัญญาท้าวกบิลพรหม ก็ลงมาถามปัญหาทั้งสามข้อตามที่นัดหมายกันไว้ ธรรมบาลกุมารวิสัชนาแก้ปัญหาทั้งสามข้อ ตามที่ได้ฟังมาจากนกอินทรีนั้นท้าวกบิลพรหมยอมรับว่าถูกต้องและยอมแพ้แก่ธรรมบาลจำต้องตัดศีรษะของตนบูชาตามที่สัญญาไว้ แต่ก่อนที่จะตัดศีรษะได้เรียกธิดาทั้งเจ็ดมาเป็นบาทบริจาริกาของพระอินทร์คือ นางที่หนึ่งนางทูสะเทวี นางที่สองนางราชเทวี นางที่สามนางโคราเทวี นางที่สี่นางกิริณีเทวี นางที่ห้านางมุนทาเทวี นางที่หกนางกิมิทาเทวี และนางสุดท้าย นางมโหธรเทวี หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการแสดงองค์เทพสามตา เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
มา
หลังจากนั้น ธรรมบาลกุมาร เอ้ย หลังจากนั้นท้าวกบิลพรหมก็ได้ตัดศีรษะของตนเสีย
สรุปมันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าถ่ายไปให้แม่ดูนะ
เฮ้ย แม่ทิวชอบ แม่ทิวชอบ
ครับสำหรับกลุ่มพวกเราครับกลุ่มขวัญเสีย
เสียขวัญ
ก็ขอจบการนำเสนอเอ้ยขออภัยครับ ก็จบการแสดงลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ